สวัสดีครับศรีนครินทร์ฟิล์มกรองแสง วันนี้เราก็มาส่งงานรถ BYD กันนะครับ ติดตั้งฟิล์มเซรามิกตัว Lamina Ceramatrix Boost นะครับ อันนี้เป็นฟิล์ม Lamina ตัว L นะครับ ลูกค้าเลือกรอบคันเป็น 60% นะครับ ก็เป็นเซรามิกแท้จากแบรนด์ Lamina นะครับ ฟิล์มอันดับหนึ่งต้นๆของ บ้านเรานะครับ ก็ ตัวนี้ก็เป็นตัว Ceramatrix Boost ก็เป็นตัวใหม่นะครับ เป็นตัวท็อปของ Lamina นะครับ ตัวนี้ 60 รอบคันก็ให้ความเป็นส่วนตัวในระดับหนึ่งนะครับ ตัวนี้กันร้อนดีนะครับ เนื้อฟิล์มด้านในนี่ สวยมากเลยนะครับ เป็นออกอมสีเขียวๆนะครับ แต่ด้านนอกก็ให้ความเป็นส่วนตัวนะครับ ส่วนสรุปลูกค้าเลือกติดเบอร์ 80% นะครับ เพื่อการกันความร้อนนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในกันนะครับ 60 รอบคันก็ สวยนะครับ ให้ความเป็นส่วนตัวได้ดีเยี่ยมนะครับ แล้วก็ฟิล์มของลามิน่าก็มาตรฐาน ระดับ เยี่ยมอยู่แล้วนะครับ โดยส่วนตัวผมชอบลามิน่าตัว 15 มากนะครับ ก็เนื้อออกอมสีเขียวสบายตานะครับ ด้านในแล้วก็กันร้อนดีนะครับ เป็นฟิล์มเซรามิกแท้ ตัว Boost ก็ เป็นตัวที่ทางลามิน่าปรับปรุง ให้ดียิ่งขึ้นนะครับ รอบคันนี้เป็นเบอร์ 60% นะครับ ส่วนซันรูฟ BYD คันนี้เลือกเป็นเบอร์ 05 นะครับ เบอร์ 80% เบอร์เข้มหน่อยนะครับ ตัวกระจกของ BYD ก็เข้มเป็นสีชาอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ติดเบอร์เข้มเข้าไปก็เลยดูรู้สึกเข้มอีกนิดนึงครับ แต่ก็ช่วยลดความร้อนอุณหภูมิภายนอกได้ดีนะครับ ใสวิ่งเลยนะครับ เรามาดูโซนหลังกันนะครับ ทัศนวิสัยในการขับขี่นะครับ เนื้อละเอียดใสดีกันร้อนสูงนะครับ ติดฟิล์มกรองแสงมาตรฐานนะครับ นึกถึงศรีนครินทร์ฟิล์มกรองแสงนะครับ โทร 0844141836 นะครับ ศรีนครินทร์ฟิล์มกรองแสงยินดีต้อนรับนะครับ เรามีฟิล์มกรองแสงเซรามิกคุณภาพสูงให้กับลูกค้านะครับ ไม่ว่าจะเป็นลามิน่าตัว Ceramatrix Boost ตัวใหม่ หรือว่าจะเป็นแบรนด์ 3M Ultra Clear นะครับ ตัวท็อปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแบรนด์ตัวท็อปของ 3M หรือลามิน่าเราก็ มีบริการให้กับลูกค้านะครับ ขอบคุณลูกค้านะครับที่เข้ามาใช้บริการเราอยู่ซอยศรีนครินทร์53 ครับ ร้านศรีนครินทร์ฟิล์มกรองแสง search บน Google เจอเลยนะครับ ขอบคุณมากครับ